ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นโลงศพ แปลว่าอะไร ฝันเห็นโลงศพ ถ้าเป็นในตำราทำนายฝัน เลขนำโชค หก ศูนย์ สี่ หก สี่ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สี่ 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 ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ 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 ฝันเห็นโลงศพของคนอื่น บุคคลนั้นจะอายุยืน ฝันเห็นโลงศพของป้าที่รู้จัก แปลว่า ป้าคนนั้นจะอายุมั่นขวัญยืน ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ฝันเห็นคนแบกโลงศพ ท่านกำลังจะได้รับข่าวจากทางไกล ฝันเห็นโลงศพลวดลายสวยงาม ท่านมีเกณฑ์จะได้มรดก ฝันเห็นโลงศพของตัวเอง ท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยได้เงินก้อนโต ฝันเห็นโลงศพแปลว่าจะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์โชคดีในเรื่องมรดกและทรัพย์สินเงินทอง อาจารย์เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่เปิดทำนายดวงให้คุณว่า ฝันเห็นโลงศพแปลว่าอะไรฝันเห็นโลงศพจะดีเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกอะค่ะ ทรัพย์สินมรดกฝันเห็นโลงศพ ศัตรูเก่า ศัตรูเก่า อยากจะติดต่อท่าน ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มีศัตรูเก่า อยากจะติดต่อท่าน หากคุณยังโสดอยู่ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ แล้วที่สำคัญเนี่ย คนคนนี้เขามีไลฟ์สไตล์ตรงกับคุณมาก คนคนนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีนิสัยคล้ายๆคุณ เคมีคล้ายๆคุณ ชอบอะไรคล้ายๆคุณ มีบุคลิกลักษณะที่มีความคล้ายคุณ หลังจากนี้หากท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ท่านจะหายป่วย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้ลูกชาย ท่านจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าของตัวเอง คนที่คิดร้าย คนที่เป็นศัตรูกับคุณจะพ่ายแพ้ ท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากคนทางไกล มีดวงจะได้รับเงินจากคนทางไกล ฝันเห็นโลงศพเนี่ย เป็นฝันเตือนเหมือนกันนะว่าอาจจะมีเรื่องเสียหายไม่คาดฝันเกิดขึ้น และก็มีคนอิจฉาริษยาในตัวคุณ มาดูเพิ่มเติมนะคะ เนี่ยชัดเลยมีคนอิจฉาริษยาในตัวของท่านอยู่ ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้มีคนตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณ ขอให้คุณไปทำบุญกรวดน้ำนะ จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ มีคนที่อยู่ทางไกลกำลังจะติดต่อมาหาท่าน เลขนำโชค แปดสี่เก้า แปดสี่เก้า แปดสี่สี่ แปดสี่สี่ แปดสี่เก้า แปดสี่ศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ